ไอ้ตุ้ยน้อยแขนขาแม่งปักปักปัก ไอ้ตุ้ยน้อย3 เดือนแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ
ยังอ่ะ
2 เดือนกว่า
เออวันที่15 นู่น
คิดว่าเด็ก 5 เดือนวะเนี่ย
เอ๋
ตุ้ยน้อย
เอ๊ะ
อาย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 มาหาเพื่อนคุย มาหาเพื่อนคุยเหรอครับ
ไม่ทำตาอย่างนี้เลยลูกจ้องคอมเมนต์เลยอะ โทษครับโทษเอ้ย
อะไรนะสดชื่นตอนเช้า
โอ้เมื่อวานหลวงลุงเอาไปลงอ่ะย่าหนูแชร์เลยนะ ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ
ตอนเช้า
หาหลวงลุงเปล่าหาไหมหาไหม2 เดือน 18 วันนั้นเนี่ยเราเนาะ หาหลุงลุงไหมครับ ยายอุ้มไหลเดี้ยงหมดแล้วเนี่ยเนาะหาหลุงลุงป่ะ ไม่ทำหน้าสงสัยดี หาลุง ชอบยิ้มอ่ะ โอ้โอ้ทำหน้าสงสัย <laughs> อยู่กับตาเหรอครับ จะทำหน้างิ้วขี้ขมวดอย่างนี้ดิ หาเปล่าไปหาป้าหายายว่าตอนนี้กำลังวุ่นเนาะ อยู่กับตาไปก่อนเดี๋ยวลุงมาเล่นด้วยนะครับเอาข้าวไปส่งก่อน สมบูรณ์เหรอ ลูกสมบูรณ์ไหนไหน
เอ้ยหนูแข็งแรงนะ
โอ้
หนูแข็งแรง
ใครแกล้งหนูว่าหนูบวมเนี่ยหนูอุดมสมบูรณ์